ต้มเพียพี่น้อง ต้มเพียใส่ลาบงัวเนาะพี่น้องเนาะต้มเพียใส่ก้อยขมพี่น้องเอ้ย คนตรวจตรวจ จะมา เมื่อนี้แรงนี่พี่น้อง กินก้อยนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มใส่ตะไคร่นำเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ตะไคร่แล้วก็ใส่บีสดนำพี่น้อง จะได้ขมอำลำ ใส่หลายขมหลายฮะ หยดจ้ะ ใส่เกลือนำพี่น้อง อ่ะพี่น้องมาซอยเนื้อพี่น้อง มื้อนี้เห็ดลาบเนื้อเด้อพี่น้องเอ้ย ก้อยขมเนื้อพี่น้องก้อยขมเนื้อ อันนี้จะเป็นตับพี่น้อง ตับนี่ถือว่ายังสดอันนี้เป็นผักขี้ริ้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเนาะที่หั่นเนี่ย นี่เป็นผ้าขี้ริ้วพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วพี่น้องเอ้ยผ้าขี้ริ้ว ซอยพี่น้อง บ่ได้กินโดนแหละดิบกับพี่น้องเอ้ยตั้งแต่มีโรคระบาดนี่แหละ หาสิได้มากินมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย กะ อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ โดนๆกินเถื่อพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิเป็นตับพี่น้อง ตับสิเป็นแผ่นบางๆใหญ่ๆจังหน่อยพี่น้องเลย คล้ายๆเห็ดแบบแผ่นตับหวานนี่พี่น้อง แผ่นบางๆหนาๆจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเอาแบบเต็มปากเต็มคำเลย พูดแล้ว อันนี้เป็นตับพี่น้องเลยอุ้ยแดงๆเลยเนี่ย มา นี่มีซอยผักชีต้นหอมใส่พี่น้อง กินข้าวค่ำหน่อยจังหน่อยพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย เพราะว่าไปตลาดค่ำเนาะพี่น้องเนาะ คือเก่าแล้วพี่น้อง บ่หลายคือเก่าละ ผักนี่ก็เห็ดหยาบๆนิดหน่อยเด้อพี่น้อง ซอยหมุนไหลเดี๋ยว คลุกเข้าให้มันเข้ากัน อันนี้เป็นต้มพี่น้อง เห็ดต้มสดพอได้สดน้ำนะพี่น้องเนาะ อืมแซ่บพี่น้องนะ ไปต่อกับลาบมาเลยพี่น้องมาอันนี้พอดีละ มาพี่น้องมา อันนี้ก็จะเป็นเพียเนาะพี่น้องเนาะเพียที่เขาต้มเนาะ ใส่เกลือแล้วก็ใส่บีน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เขาซอยเรียบร้อยแล้วอันนี้จะเป็นตับแล้วก็ผักขี้ริ้วแล้วก็เนื้อเนาะพี่น้องเนาะเนื้อเขาบริษัทเด้อพี่น้องเห็ดเป็นชิ้นน้อยๆเนาะ แล้วก็มีหอมหัวหอมเนาะจ๊ะหัวหอมบัวแล้วก็ผักชีไทยอะไรกันหรือว่าผักชีผักหอมป้อมบ้านเฮาแล้วผัก ต้นหอมเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะว่าหลายเนาะพี่น้องเนาะจวดรถเนาะ เดี๋ยวเราใส่เนื้อก่อนพี่น้อง ใส่เนื้อไป ตามด้วยผ้าขี้ริ้วพี่น้องเอ้ย ใส่ตับหวานเข้าไปพี่น้อง ใส่เข้าไปเลยเนาะ คล้ายๆแบบมาเพียเลยพี่น้อง แบบมาเพียเลยนะ นี่เราเตรียมไว้เราราดลงไปเลย ว้า มาเพียพี่น้องมาเพีย มาเพียพี่น้องมาเพีย สิมักไว้ประมาณสองนาทีสามนาทีเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะมาคนกันเนาะพี่น้องเลยก็มาใส่เครื่องปรุงกันเนาะ อ่ะสองนาทีแล้วพี่น้อง เราไปทำการปรุงเลยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่แบบบ้านเฮาละ เป็นนัวพี่น้อง นัวไป หรือว่าผงชูรสนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะแป้งนัวคือผงชูรสเนาะ ใส่ไปเลยเนี่ยพี่น้อง พริกพริกพริกขั่วด้วยพี่น้องเด้อ หมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดพี่น้องเอ้ย ใส่พอสมควรไปจังหน่อยเดี๋ยวจะเผ็ดเกิน ใส่ตามด้วยข้าวคั่วพี่น้องเลย หมักหอมใส่ลายก็หอมข้าวคั่วเนี่ย ยันมันบกขมใส่บีเข้าไปเพิ่มพี่น้อง นะ ใส่บีแล้วก็ตามด้วย น้ำปลาพี่น้อง อืม ไอตัวครับแต่ว่า สีสันพี่น้องแต่ไม่ได้ใส่เลือดด้วยพี่น้องเลย เขาใส่แต่เพียเนาะเพราะว่าเขาเห็ดมาเพียเขาไม่ใส่เลือด ตามด้วย หัวหอมนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ผักชีต้นหอมพี่น้อง เข้าไป นี่ละ โอ้ยหอมครับ นี่คือเอิ้นมาเพียพี่น้อง อ่ะชิมมันก่อนพี่น้องเอ้ย พอดีพอดีพี่น้องไปพี่น้องไปกินพร้อมกันเนาะเบิร์ดสุขุมสุคนไปพี่น้องไป มาเด้อพี่น้องเด้อเพื่อนบ่ทันกินข้าวแลงเด้อ มากินน้ำบ่อทรายมันจะเนาะเบิ่ง มาเพียพี่น้องมาเพียคมๆรสอำลำ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุสุคนเนาะจ้ะเนาะมาจ้ะมา คำนี้มาจ้ะมาพี่น้องแรงนี่มากินกับบ่าวชัยพี่น้องเมื่อนี้บ่าวชัยเห็ดก้อยเนื้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเนาะฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มากิน อ่ามาเพียพี่น้องมาเพีย มาเพียหรือว่า เห็ดก้อยขมเนาะพี่น้องเนาะแบบบ้านเฮาแหละเมื่อนี้ก็มีแตงเนาะผักเนาะก็มีผักกาดแล้วก็มีผักอ่า อย่างนี้ฮะผักแพรวพี่น้องผักแพรวแล้วก็มีใบบัวบกหรือว่าผักหนอกบ้านเฮาแหละพี่น้อง แล้วก็มีพริกขี้หนูกระเทียมนี่แหละพี่น้อง แบบบ้านๆเฮามาพี่น้องมานี่ก็เป็นน้ำซุปเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำซุปน้ำซุปน้ำต้มเด้อพี่น้อง คือเก่าแหละพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายพี่น้องหิวข้าวมาจากตลาดพี่น้องเอ้ย ได้เนื้อมา ซื้อเนื้อมาร้อยสี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย มามาจ้า บ่เว้าหลายคือเก่าคือเดิมพี่น้อง จวด
อืมแซ่บ
มาจากมาผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลงมาเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ มาจ้ามา จวดจวดพี่น้องจวด มื้อนี้กินอาหารสิงโตเนี่ยจังหน่อยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ขมอำลำพี่น้อง น้ำลงคอจะบาดนะ อ๋อ
หอมหอม หอมผักอะไรเนี่ย
โอเคไหม
อืม
มาพี่น้องมา แซ่บไปเลยพี่น้องแซ่บไปเลย <laughs> บ่ได้กินล้นแล้วมาเนี่ย
ลาบเนื้อแล้ว ทำนั้นลาบเนื้อกันแล้ว
อืม บักสองเซาเนี่ยเนาะพี่จวดครับเนาะ เขาก็นำลำแล้วมีบักสองเซาใส่พี่น้องเอ้ย โอ้ ตับแผ่นนี้ใหญ่พี่น้องเอ้ย มืดมืดมาบ่นข่อยวะ เจ้าคือขาวฮะ <laughs> คนดำพี่น้องเอ้ย กินผักแพรวเตะจมูกว่ะ ตรวจแล้ว ผักผักผักพี่น้องเอ้ย นี่ผักแพรวพี่น้องเอ้ยหอมหอม กลิ่นแทงหูดังจวด กลิ่นหอมมัน
ขมค่ะ
ลำลำ กินข้าวค่ำนะเขาเบิร์นกินข้าวแรงนะ เออมากินข้าวค่ำพี่น้องเลย ลูกโดดนะ จวดเลยว่ะ บักแต่ประกาศบนบาทนะ ขึ้นหูมิงเลยพี่น้องเอ้ย ผมเขาเอิญนะเล็กพริกขี้หนูนี่ได้นี่นะ แม่นแท้ได้เนี่ย เล็กพริกขี้หนูว่าสัน บ่ อุ้ย อืมเยี่ยม
กระเทียม
โอ้ คักคักพี่น้องครับ มามาจ้าพี่น้องมาแซ่บๆน้ำบ่าวไส้พี่น้องเอ้ย โอ้หูดับอีหลีเลย <laughs> น้ำสดเนี่ยคมอำลำพี่น้องเอ้ย ว้า ร้อยสี่สิบบาทก็หลายพี่น้อง ยังแบ่งไว้อยู่ อันนี้เอาไว้ขวบนี่มือเสาเนาะพี่น้องเนาะ กินสองคนกับพี่จูเบิร์ดดอกพี่น้องเก็บไว้เผื่อมือเสาเนาะ ใส่ตู้เย็นเก็บไว้พี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามากกับขวแล้วก็ปั่นเขาไปเห็นเวียกพี่น้อง เห็นเวียกเห็นงานคือเก่าเนาะ ถ้าข่อยขึ้นหมื่นวะ
เริ่มเผ็ดละ
ว้า <laughs> อยู่แล้วบ้าน มาจากอยู่แล้วบ้าน โอ้ คักๆพี่น้องแซ่บแซ่บ
บ่ได้กินดน
แซ่บเนาะ ว่าช่วงนี้เขาก็บ่ค่อยได้กินดิบ หากินมากินเนี่ยพี่น้อง โดนๆกินเทื่อนึง อืม ทำไมลูกโดดยังตัวหนึ่ง ยังลูกหนึ่งนะ ว้า อยู่เลยพี่น้องเอ้ย ใส่คำบักไงบักไงไหม แหนนตับเลยบัดเนี่ย เชียร์เสาหลากินนะบัดเนี่ย <laughs> นี่แหละ
ค่ะ อ่ะ
มาแหน่นแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไหมสามคำเบิดบด
บอกโพด
เอาน้ำล้างคอได้บาทนะ ขมขักอันนี้น้ำนะ ขมแบบนัวๆนะ น้ำซุปนะ เพราะว่าเขาเขาต้มเพียแล้วก็ ใส่กับบี้เนาะพี่น้องเนาะ ต้มเพียใส่บี้แล้วก็ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง มันสิออกแบบนัวๆพี่น้องสิบ่เหม็นคาวเด้อ
อืมตับ ของโปรดเลย
โอ้พี่น้องเอ้ย ใส่ลูก พริกขี้หนูหน่วยเดียวหูดับเลยนะ นะ อ่ะเดี๋ยวมันสียาวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันสีเกินเวลาเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยฝากพี่ฝากน้องเด้อจ้ะเด้อฝากติดตามเด้อจ้ะเด้อ ฝากกด ซับสไครบ์ให้นำเด้อพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไส้กับสาวหลาเนาะจ้ะเนาะได้เห็นคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็จบเพียงคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่นะพี่น้อง สบายดี
สบายดี
สวัสดีครับ